สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Karn in car วันนี้กานต์มีทริคง่ายๆ มานำเสนอในการปลดล็อกเกียร์ว่างนะคะสำหรับรถ Cx สามสิบ แล้วก็ Mazda สาม วิธีทำง่ายๆ ห้า ขั้นตอนกานต์รวบรวมให้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกตอนนี้รถยังสตาร์ทติดอยู่นะคะ เรามาดับเครื่องกันก่อนนะคะ ดับเครื่องเสร็จปุ๊บนะคะ ให้ไฟ หน้าจอดับ ดับแล้วเราก็กด on switch หนึ่ง สองค่ะ สองครั้งนะคะ เหยียบเบรก ปลดเบรกมือลง ให้สัญญาณดังแบบเมื่อกี้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็กดดับเครื่อง รอจนไฟกระพริบตรงนี้หายนะคะ เราก็ทำการกด shift lock ลงมาที่ N เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่ารถสามารถเข็นได้หรือเปล่าไปดูกันค่ะ ไงบ้างคะ เยี่ยม เป็นไงบ้างคะ เยี่ยม แค่นี้ก็ได้แล้วสำหรับวิธีการปลดล็อกเกียร์ว่างเยี่ยมสำหรับรถ Cx สามสิบนะคะ
เป็นไงบ้างคะวิธีทำง่ายๆ ถ้าชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กานต์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ